ร้าน Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Call of Duty Warzone Modern Warfare 3 และ Call of Duty Mobile นะครับ สามารถเติมได้ทุกแพลตฟอร์มในราคาประหยัดถูกสุดๆ สามารถเติมได้ที่แอดไลน์ Richman Shop มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมง่ายเติมไว เติมเกมกับร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมาลอง FFAR1 สักหน่อยนะครับ ก็เป็นช่วง re-rank พอดีเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นการ re-rank นะครับ เรียกว่าเริ่มต้นซีซั่น rank ใหม่ ในปี 2025 นะครับ แต่ซีซั่น1 2 3 ที่เราทำคลิปอัปเดตอะไรมา อันนั้นคือจะนับในช่วงของเป็นซีซั่นของ Battle Pass นะครับเนาะถ้าซีซั่น Battle Pass ตอนนี้มันจะ 3 ซีซั่นแล้วแต่ว่าถ้า rank ตอนนี้รีมาก็จะเป็นซีซั่น1นะครับสำหรับซีซั่น rank เนาะไอในการเรียกของซีซั่นมันจะแยกกันนะครับ ประมาณนั้นส่วนมากก็จะ 2 Battle Pass เท่ากับรี rank 1ซีซั่นนะครับเนาะประมาณนั้นนะครับสำหรับใครที่ งงหรือว่าไม่รู้มาก่อนหรือว่ามันงงที่จะเรียกว่าเอ้ยผมไม่ดูบางคนมาเขาบอก 1 บางคนเขาบอก 3 เอาไงกันแน่อะไรประมาณนี้นะครับตอนแรกผมก็เป็นงั้นเนาะผมก็เพิ่งมารู้ได้ไม่นานนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ FFAR1 นะครับได้รับการปรับมาในเรื่องของยิงได้แรงขึ้น damage แรงขึ้นในระยะที่ 3 ก็ถ้าพูดตรงๆก็คือยิงกลางๆค่อนไปทางไกลหรือระยะไกลเนี่ย FFAR1 จะยิงได้ damage รุนแรงกว่าเดิมนะครับแต่ผมก็บอกเลยว่ามันคงไม่ขนาดนั้นนะครับถึงทางเกมเขาจะบอกว่ามันไม่ได้แบบ buff มากี่เปอร์เซ็นต์จาก 26 27 เป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับก็มันไม่ได้บอกเป็นตัวเลขชัดเจนนะครับเราก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับแต่ปืน FFAR1 เป็นปืนที่เก่งมากๆในระยะใกล้ระยะกลางอยู่แล้วนะครับการที่ระยะไกลยิงได้แรงขึ้นมันก็ช่วยให้เรากำจัดศัตรูได้บางจังหวะเวลาเราจำเป็นต้องยิงระยะไกลจริงๆนะครับมันก็จะช่วยเราเล่นได้ดีขึ้นแน่นอนในจุดๆนั้นนะครับ โอเคตอนนี้ก็มี Battle Pass ใหม่รีมาแล้วก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับมันก็จะมีพวกของใหม่มาด้วยอย่างเช่น RAPS นะครับตัวนี้ เป็น Score Streak นะครับรูปร่างมันดูเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะ ใครที่เคยขึ้นเครื่องบินจะรู้นะครับหรือว่าเคยเห็นเครื่องบินอะไอเครื่องบินที่เขาแบบใช้บินขึ้นไปนู่นไปนี่กันอะมันเหมือนเครื่องยนต์ของเครื่องบินเลยนะครับ หรือผมคิดไปเองคนเดียววะต้องมีคนคิดเหมือนผมบ้างแหละนะครับแล้วก็ปืนใหม่ที่จะเข้ามานะครับก็คือ M1 Garand นะครับ เป็นปืน Marksman นะครับเท่าที่ดู stat ดูอะไรมาผมก็ต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยน่าสนใจเลยนะครับไม่มีจุดเด่นจุดอะไรเลยนะครับแต่ก็ต้องรอดูอีกทีว่าคนจะหยิบมาเล่นเยอะไหมนะครับเนาะแต่ผมมองว่าถ้ามันกิน Type 63 ไม่ได้ก็ไม่ต้องมีหวังที่จะไปแซง SKS หรอกครับถ้าในบรรดาปืน Marksman นะครับประมาณนั้นนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาดูของแต่งของ FFAR1 กันนะครับ FFAR1 ผมมาใช้เป็น skin Mystic นะครับเพราะว่า ถ้าอยากจะเล่นจริงๆ ผมก็แนะนำว่ามี Mythic เถอะมันชีวิตเป็นสบายนะครับ หรือจะหาเป็น skin ระดับ epic ที่ scope มองง่ายก็ไม่ว่ากันอุ้ย อันนี้มองง่ายนะเนี่ย อันนี้ก็ใช้ได้นะถ้าใครมีแบบผมนะครับ นอกนั้นมันจะเป็นแบบ scope มันจะกลมๆอะเล็งยากมากนะครับ แต่ถ้าใครมีไออันนี้แบบผมก็ได้อยู่นะ หรือใครมี skin legend ก็ใช้งานได้เหมือนกันครับ อย่าไปคิดมากนะครับ ว่าจะต้องมี mythic เหมือนผมอะไร อย่าไปคิดมากครับ เรา จ่ายที่เราไหวเล่นให้มีความสุขก็พอนะครับ ของแต่งเนาะผมใช้ประมาณนี้เลยนะครับ หลักๆ ผมจะใช้ลำกล้องตัวนี้นะครับ ตัวคูณ damage ด้วย ระยะ damage ด้วย และได้ความไวกระสุนด้วยนะครับ ส่วนความเขาเรียกอะไรนะ ข้อเสียของมันนะครับ เท่าที่ดูนะ ข้อเสียมันคือแรงดีดใช่ไหมครับ แรงดีดแนวตั้งเนี่ย เราไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ปืนนี้ลั่นไวก็ต้องบอกก่อนว่ามันดีดแน่นอนแนวตั้งนะครับ แต่พอเราใส่ Agency Suppressor เข้าไป แรงดีดแนวตั้งเราจะทำได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ไปหักล้างก็จะทำให้ แรงดีดแนวตั้งเนี่ยมันลดลงด้วยนะครับ ถ้าใส่ตรงนี้แล้วผมก็ใส่เป็น grip ล่างลดแรงดีดแนวนอนไปอีก ก็คือแรงดีดแนวนอนแรงดีดแนวตั้งเนี่ย คุณไม่ต้องกังวลเลยนะครับ แต่ต้องกังวลอยู่แล้วเพราะว่า เขาเรียกว่ามันเป็นปืนที่ลั่นไวมากๆเนาะกระสุนมันจะดีดมันจะต่อเนื่องแบบไวมากๆ ก็ต้องคุมให้อยู่ในช่วงแรกนะครับแม็กก็แม็ก40แม็ก reload ไวนะครับแม็ก reload ไวแม็กจุเยอะ ส่วน grip หลังผมใส่เป็นตัวนี้เลยเอาสุดไปเลยนะครับ หรือถ้าใครแบบอยากไปใส่ผมไม่ชอบข้อเสียเลยข้อเสียมันดูแบบเยอะไปไหมครับ ไปใส่เป็นซูมไวเฉยๆก็ได้ครับ ใส่ไปในนี้ก็ได้ speed tape ก็ได้ แต่ซูมไวก็จะช้าลงนะ แต่ว่าข้อเสียไม่มีนะครับ ก็เลือกเอาแล้วตามชอบตามสะดวกนะครับ loadout ที่ใช้ในคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ผมก็ยังใช้ loadout ประมาณนี้นั่นแหละ แล้วก็ใช้ survival training นะครับ พอเปลี่ยนไปใช้อันอื่นแล้วอยู่ไม่รอดอยู่ไม่สุขเลยครับ ตายรัวๆเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ใน rank กันเพิ่งรีมาใหม่วันนี้วันที่ลงคลิปเลยนะครับ วันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา stream ดัน rank ยาวๆเลยนะครับ ประมาณนั้นใครที่จะไปไต่ rank ก็สู้ๆหรือใครที่จะมารับชม stream ก็ รอได้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ใน rank กัน อยู่กระดานปั๊มน้ำมันครับผม อย่าบอกนะหมดแม่งเลยตรงนั้นน่ะ3 คนยืนเมื่อกี้นี้ น่าจะหมดจริงครับ
Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do.
โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่แม่งกระโดดไวและตัวแม่งคือแบบเหมือนรถกระบะเลยอะ ไปครับไปจุดใหม่กันดีกว่า เหลือเชื่อเลยเล่นอยู่ฟังหลุดไอ้เหี้ย น่าหิวจริงช็อตเนี้ยอะไรเลย คุยเหยเหี้ยเล่นอยู่แม่งหูฟังหลุดไอ้หน้าหี ไอ้ย โอ้โห ผมก็กะจะรูดสองเมื่อกี้นะ
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, when you hit your teens, life ain't really what it seems.
ขยันป่าเนาะ EMP เนี่ย โอ้โห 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 อะไรบ้างน่ะ รอจุดใหม่เลยครับงี้ โอ้โห เห็นสภาพแบบ เขาจ่ายของก็เดือดจัดเลย แล้วทำไมเขาชอบมาเล่นซ้ำที่อะกูเนี่ย โอ้โห หลังเข้าอีกครับ สโมก EMP จุ่มจ้ำจุ่มจ้ำเต็มหูผมไปหมดเนี่ย เฮ้ย โอ้ยผมมายังไงวะเนี่ย เดินไปสไลด์ติดเสาอีก สไลด์ไม่ออกอีก นอนกันยาวเลยคราวนี้ โอ้สไลด์ไปเอาอีกตัวไม่ได้ครับ เขายิงแบบสวนแบบลูกตาผมมาเลยอะแบบหัวระเบิดอะ
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong to
โอเค โอ้โห เล่นแต่ละช็อตที่แบบจะตะโกนออกมาแบบดังๆอะว่าแบบเอ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วก็ตะโกนไปแล้วนะครับ ผมเล่นแล้วผมแบบโอ้โหหัวร้อนมาก เจอแต่จังหวะแบบแปลกๆทั้งนั้นเลยวันสองวันมานี้นะครับ timing ไม่ค่อยเข้าหูเข้าตาเท่าไหร่เลย ก็ FFAR1 นะครับ ถ้าพูดถึง ในตอนนี้คุณจะจริงจังใน rank นะครับ หลังจากที่คุณเพิ่งรีมาเนี่ย หลังจากที่ rank รีมา ถ้าจะซัดกับไอ้พวกปีศาจนะครับ ไหวไหมถ้าต้องตอบตรงๆเลยก็ ถ้าคุณไม่ยิงไกลมันไหวครับ แต่ถ้าคุณยิงไกลด้วย ผมว่าปืนอื่นดีกว่าครับ นั่นแหละนะครับ พอมันเป็นในช่วงรี rank ใหม่เนี่ย ผมต้องค่อนข้างต้องบอกงี้ก่อนว่า การที่คุณเล่นปืน meta มันสบายขึ้นมาก ๆนะครับเนาะ แล้วก็ ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะครับ FFAR1 ดีขึ้นไหม ถ้า feeling ผมความรู้สึกผมนะครับ จับแล้วดีขึ้นจริงครับ ในระยะไกลก็คือมันยิงดูแบบดูแน่นมากขึ้นดูตายไวขึ้นนะครับ เรียกว่าถึงมันจะลั่นไวอยู่แล้ว แต่พอมันเบาใช่ไหมในระยะไกล พอเขาปรับ damage ในระยะไกลมาเนี่ย ก็ทำให้ยิงได้ดีขึ้นครับ ดู damage ดูรุนแรงมากขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้ feel ต่างถึงขนาดแบบโอ้โห ปรับมาแบบต่างเลยเห็นต่างแบบต่างมากๆนะครับ ต่างกว่ากระบอกในซีซั่นที่แล้วเลยไม่ใช่นะครับ ก็มีต่างไหมถ้าคุณเล่นปืนนี้บ่อยๆแล้วมาจับแล้วมาลองดูหลังจากที่มันอัปเดตมา คุณก็จะพบว่ามันต่างครับ แต่ถ้าใครไม่ค่อยได้เล่นปืนเนี้ยก็ผมบอกเลยว่าไม่ได้ว้าวนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับในคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หาร้านเติมเกมแนะนำร้าน Richman Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็ไม่วันพรุ่งนี้ก็มะรืนเดี๋ยวเรามา stream กันนะครับ ถ้าคุณจะไต่ rank ก็สู้ๆนะครับ แต่ถ้าใครแบบรอไต่วันหลังๆก็มานั่งดูผมไต่ได้นะครับ รอดูความหัวร้อนของผมได้นะครับ เป็นอะไรที่แบบโอ้โห ไม่เข้าที่เข้าทางสักทีนะครับ ช่วงนี้คือเล่นแล้วแพ้ยับเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ